กลับมาอีกแล้วสำหรับเกาะแมวเย้แมวอยู่ไหนกันหมดเนี่ยขึ้นไปเลย
ใช่
แล้วก็ขับออกไปเลย <laughs> นู่นตามมะม่วงอยู่นู่นเอาตามมะม่วงเอาตามมะม่วงค่ะเอาตามมะม่วงเผาตรงนี้แล้วก็เผาเผาเผา10 รอบ 10 รอบเลย ทุกคนและตอนนี้ฟางก็อยู่ที่ชายหาดป่าตองนะชายหาดเนี้ยอยู่ติดกับโรงแรมเลยอะโรงแรมเมอร์ลินป่าตองอะเดินเข้ามาทะลุมาข้างหลังเป็นทะเลหาดป่าตอง ซึ่งตรงเนี้ยไม่ใช่เป็นหาดส่วนตัว เป็นหาดที่แบบว่านักท่องเที่ยวเขาก็มาเที่ยวมาเดินเล่นกันเยอะแยะไปหมดเลยมีของขายเต็มไปหมดเลยอะเมื่อกี้แอบเห็นในโรงแรมอะหน้าห้องฟางอะ ข้างหลังเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็มีบาร์อยู่ข้างหลังด้วย <laughs> เดี๋ยวว่ายน้ำไปดื่มโค้ก เขามีกุ้งเต้นขายไหมเนี่ยแถวเนี้ยอยากกินกุ้งเต้น กุ้งไม่เต้นฟางเต้นเองตึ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 งโอ้ยจะล้ม ขอบคุณค่ะ ต้องขึ้นตรงไหนเหรอ
ขึ้นเหยียบ
อ๋อเหยียบยางได้เลยเอ้ยพี่เขาใจดีอ่ะ
ขึ้นเลยได้ ไม่เป็นไรขึ้นเลยครับ
ขึ้นไปเลย
ใช่
แล้วก็ขับออกไปเลย
เดี๋ยวจะถ่ายแบบเท่ๆทำท่าเก๊ก
โอ้
ดัน
บุญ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 
ดันดันอุ้ยนุ่นของจริง
เฮ้ยฟังว่าฟังวันไหนถ้ามีเวลาฟังมาขอพี่เขาขับดีกว่า
ขอได้ไงเขาให้เช่า
ก็นั่นแหละไปเขาไปกันหมดแล้วลงไม่ได้มันสูงลงไม่ได้จะลงยังไง เมื่อกี้นี้คือคุยกับพี่โค้กพี่คนเมื่อกี้ เขาแนะนำเจ็ตสกีตรงนี้แล้วก็เล่นล่มตรงนู้นพอจะไปเล่น อยากจะลองแปลงตัวเป็นว่าวสักหนึ่งวัน <laughs> ไม่ใช่อยากไปเล่นโลกเดี๋ยวดูก่อนถ้ามีเวลาพรุ่งนี้อาจจะมาเล่นเราลุ้นกันครั้งแรกครั้งแรกตื่นเต้นอะไปพี่เขาไปไหนกันหมดแล้วไปแล้วเดี๋ยวตามเขาไม่ทันอยากไปเล่นเร็วเร็วเร็วนี่คือคาเฟ่ แล้วเดี๋ยวมากินข้าวกันตรงนู้น อยากกินอะไรเดี๋ยวพี่เลี้ยงเองพี่คนนู้นนะพี่คนนู้น อยากกินอะไรบอกได้พี่คนนู้นเลี้ยงเอง
โอ้ย สปอร์ตไปทั่วแล้ว
<laughs> สปอยไงเดี๋ยวเลี้ยงเองแต่ว่าให้คนอื่นจ่าย <laughs> ให้พี่บอลจ่ายน้องๆครับน้องๆอยากกินอะไรน้องๆพิมพ์บอกมาเลยครับไปละน้องๆ โอ้เวียนหัวเวียนหัวโอ้ย ทุกคนตอนนี้ฟางอยู่ที่สปาที่ดีที่สุดก็ว่าได้เรียกว่าเป็นสปาระดับโลกเลยดีใจมากอยากมาตั้งนานแล้วแต่ไม่เคยมีโอกาสได้มาเลยและที่นี่คือสุโขสปา อยู่ที่ภูเก็ตโฮ้ยใหญ่มากเลย อยากมามาก ที่เนี่ยเขามีนวดหลายขนาดน่ะ มีแบบว่าเอาไฟเผาท้องด้วย <laughs> ไฟเผา มีขัดผิว มีนวดอโรมานวดไทย นวดทุกอย่าง เดี๋ยวก่อนไอ้ที่เอาไฟเผาก็คือ มันเป็นการรักษาขนาดหนึ่งนะที่แบบเผาสมุนไพรรักษาตามอาการอ่ะ มีหมอวินิจฉัยด้วย เนี่ยอยากมามาก แล้วมีโอกาสได้มาแล้ว <laughs> ดีใจ ไปดูดีกว่าว่าฟางจะได้ทำอะไรบ้าง
ยินดีต้อนรับครับ
เอ้า
เชิญสแกนก่อน
กลายเป็นพนักงานที่นี่แล้วเหรอ
ใช่ครับ
สแกน
วันนี้เป็นหมอนวด เป็นทางเลือกหนึ่งเป็นหมอนวดชาย
หมอนวดชาย นวดตามอาการอะไรฮะ
แล้วแต่อารมณ์
น้ำอะไรอ่ะพี่โจ้ กินไหม กินยัง
น้ำชะเอม น้ำชาชะเอม
อันเนี้ยนะ เขาจัดเตรียมไว้ให้ เนี่ย
เพื่อบำรุงเลือด
สามารถกินได้เลย
กินได้เลยกินได้ไม่ใช่ไอ้บ้า อ่ะแกะให้ละ
โอ้โห ขอบคุณมากเลยฮะ
ลองชิมครับ
คุณอะตอมบูม
เอาเลยครับ
แค่ได้กลิ่นก็สดชื่น
ดมก่อนดมก่อน เป็นไง
อร่อยมาก น้ำชาเนี่ยนะ เป็นน้ำชาอย่างดี ทำไมเป็นสีนี้ เพราะว่าใส่ชาเอมใช่ไหม นี่ทุกคนและตอนนี้ฟางก็อยู่กับคุณหมอแล้วนะ คุณหมอที่จะมาวินิจฉัยอาการของเรา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> เมื่อกี้คือถ่ายไม่ทัน คือเดินเข้ามาแล้วคุณหมอบอกอ้าวคิดว่าใครพี่fangkoนี่เอง
ใช่ครับพอดีเป็น subscriber พี่fangkoอยู่ด้วยแล้วก็เพราะว่าชอบดูความน่ารักของพี่fangkoเวลา reaction เพลงอะไรอย่างเงี้ย พอเห็นหน้าคือเอ้ยตกใจเพราะว่าเขาบอกว่าเออจะมียูทูบเบอร์มานะแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครเนาะแต่พอเห็นว่าเป็นพี่fangkoก็คือเซอร์ไพรส์มากนี่มือเย็นหมดแล้วตอนนี้
มือเย็นหมดแล้วทำอะไรไม่ถูกเขินเลยอ่ะ ฟางก็ ไปแก้อาการมาแล้ว ที่ฟังคุณหมอไปเมื่อกี้ก็คือฟางต้องไปเอาไฟเผาตรงนี้ แล้วก็เผาเผาเผา10 รอบ 10 รอบเลย แล้วก็เผลอหลับด้วยไฟก็ลุกอยู่อย่างเงี้ย แต่ว่า มันเป็นเพราะว่าบรรยากาศและกลิ่นหอมๆและเพลงที่เปิดเอ้ยทำให้ง่วงอีกแล้ว แล้วก็หลับทั้งที่ไฟลุกเลย แล้วก็สะดุ้งเลยเพราะว่าฝันว่าตกหลุม แล้วเขาก็คิดว่าร้อนหรือเปล่าคะ แต่ความจริงคือฝันว่าตกหลุมอย่างเงี้ย ก็เลยสะดุ้ง คือสบายตัวแล้วไง ท้องก็แบบ แผ่วแล้วไล่ลมออกไปหมดแล้ว คราวนี้ก็ กินได้อย่างเต็มพิกัดเหมือนเดิม <laughs> แล้วก็โดนสั่งห้ามกินหลายอย่างเหมือนกันมั้ง ไม่เป็นไร กินอย่างอื่นก็ได้คลีนคลีน เดี๋ยวเราขึ้นรถแล้วไปที่อื่นกันต่อว่าวันนี้เราจะไปทำอะไรบ้าง ไป บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ และตอนนี้ค่ะอยู่กับ fangko_ok และ
สวัสดีค่ะ แฮง Together นะคะ และตอนนี้เราอยู่กันที่ท่าเรือวิจิตรพันวะวันนี้เราจะเดินทางกันไปที่เกาะไข่
เกาะไข่
ไม่เห็นหน้าคนนี้เลย
ฮะ
อุ้ย
อุ้ย
วันนี้เป็นวันที่ 6 ของภูเก็ตและพังงาของทริปนี้ใช่วันที่
คลิปนี้เนาะ
6 แล้ว นี่จะบอกทุกคนว่าที่เนี่ยยำขนมจีนแล้วก็ส้มตำปลาร้าอร่อยมาก
แล้วเราไปรู้กันว่าวันนี้ป้าแกจะขายหรือเปล่า
เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาจะขายหรือเปล่าเคยกินยัง
เคยกินแล้ว
โจอร่อยไหม
ก็เลยเนี่ยจะกลับไปอีก
อุ้ยมีคนสวยมาปรากฏกายหนึ่งองค์
หนึ่งองค์แรงอ่ะ
อร่อยทุกอย่าง
เราไปขึ้นเรือกันก่อนนะฮะ
ไปขึ้นเรือกันก่อนนี่วันนี้เราก็เดินทางกับ Love Andaman
มัน
นี่ดูไกด์ของเราซะก่อน
ไก่
สวัสดีครับ
นี่เป็นยังไงล่ะใครเห็นรู้ใครเห็นก็ต้องอยากมาใช่ไหมล่ะเพราะว่า
อยากมาอยู่แล้ว
ไกด์ที่นี่นะเขาแรดมากเอ้ย
ทำเป็นเล่นไปเดี๋ยวนี้ไปสนุกด้วยกันนะที่เกาะไข่แมวกันเนาะนะครับผม
ได้ไป
เจอมุก สุดยอดใหญ่มาก
โอ้โห คือต้องบอกว่าใครมาเที่ยวที่นี่ไม่ต้องกลัวเพราะว่ามีการใส่แมสมีการตรวจอุณหภูมิและล้างเจลแอลกอฮอล์นะคะ สบายใจหายห่วง กลับมาอีกแล้วสำหรับเกาะแมวเย้แมวอยู่ไหนกันหมดเนี่ย ไหนอะแมวไม่อยู่เพราะว่าแดดร้อนเราไปหาแมวแมวน่าจะอยู่ข้างในเจ้าแมวเจ้าแมวอยู่ไหนอยู่ไหน วันนี้แดดร้อนกว่าทุกวันเลยอะเฮ้ยเจอแมวแล้วแมวอยู่ที่เนี่ยดีเลยนะเนี่ยเพราะว่ามีทรายให้ขี้เต็มเลยโอ้ยเจอขี้แมวเหยียบขี้แมวเต็มเลย <laughs> เฮ้ยเจอนู้นน่ารักสวัสดีเลย น่ารักจังเมียว
รอบที่แล้วมันนอนอยู่แต่บนเนี้ยมันไม่ลงไปข้างล่าง
นี่มันคันนะเนี่ย
เหมือนเราเลย
คัน
คันเหรอ
แมว
อ่ะมันเชิดอะมันหนีมันเชิด
ขี้เหร่อันนี้คือเจ้าขี้เหร่จริงเนี่ยถ้าสมมติว่าแมวกัดพี่โจอ่ะพี่โจนั่งอยู่นู่น
อ๋อเหรอ
ชอบแมวหรือชอบหนู
ชอบหนู
ไปเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวถ่ายรูปวันนี้เดี๋ยวไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับพี่โจด้วยนะพี่โจยืมตัวถ่ายสินค้าใช่ใช่ใช่ไปละ และตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปเกาะไข่นอกกันต่อต้องลาแล้วนะเกาะใข่ในบ๊ายบายยำขนมจีนสุดที่รักของเราและเหล่าน้องแมวที่เราจะแอบ <laughs> ใส่กระเป๋าไว้แล้ว3ตัว <laughs> ไปแล้วเดี๋ยวเราขึ้นเรือแล้วไปที่นู่นกันนะ
เมื่อวานเจอคิงพาวเวอร์นะ
และเราก็มาถึงเกาะมะม่วงอร่อยแล้วไม่ใช่เกาะใข่นอกที่มีตำมะม่วงแสนอร่อยอันนี้คือส่วนตัวนะส่วนตัวคือชอบมาที่นี่ต้องได้กินและเราจะต้องไปที่ร้านเลยทันที นู่นตำมะม่วงอยู่นู่นเอาตามมะม่วงเอาตามมะม่วงค่ะเอาตามมะม่วง
ยังไม่ถึง
นี่ไงเราสั่งแบบล่วงหน้า ขอตำมะม่วงหนึ่งครกค่ะเอ้ามาถึงแล้วได้เลยเหรอ
แทนแทน ชิมเลยชิมเอาไปชิมไปชิม
ชิมเลย
อร่อย
เอาไหม
นี่
รสชาติอร่อยกลมกล่อมเหมือนเดิมเลยอะ
ครั้งที่แล้วเนี่ยบอกประวัติตำนานของ
ครั้งที่แล้วอะพี่เอมี่
อร่อยโจ้
พี่เอมี่เป็นคนแนะนำว่าที่เนี่ยอร่อยแล้วเราก็ไม่เชื่อไม่ยอมกินตอนนั้นเพราะเรากินยำขนมจีนทางนู้นไปแล้วพี่เอมี่ก็เลยซื้อมาแล้วก็ใส่ถ้วยกินไหมเธอกินไหมกินไหมไม่มีใครกินสรุป พอขึ้นเรือฟังกินปุ๊บอร่อยว่ะพี่เอมี่ก็กัดกินเองนะ
ไม่ได้
ฟังขโมย ฟังขโมยเลยไม่ให้ใครกิน
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเขาถามก่อนแล้วก่อนจะขึ้นเรือว่ามีใครกินไหม แต่ว่าอะไรครับเนี่ยแย่งอะไรกันสองคนเนี่ย
อันนี้คือสมใจอยากแล้วมากินแล้วเป็นละ
มาเพื่อสิ่งนี้
มาเพื่อสิ่งนี้โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้สมใจอยากแล้วเราจะกินส้มตำกันแล้วเดี๋ยวสั่งเพิ่มด้วยยังไงฝากตัวและหัวใจ
โอ้ฝากตัวและหัวใจสำหรับผมบอนบอนก็เดี๋ยวติดตามกันในช่อง Hello World นะครับ
สวัสดีนะครับโจ้ครับจากเพจ Hang Together ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับจากใน Facebook Fanpage นะแล้วก็เดี๋ยวรอดูคอนเทนต์ต่อไปที่จะทำกับน้อง fangko ด้วยนะ
มีต่อแน่นอนเรา
เลยค่ะเขาสวยนะฝากด้วยนะคะ Facebook YouTube IG ชื่อเดียวเลย 22 MAYLIFE ค่ะ
ไม่ใช่ข้าวสวย
เหมือนขอเข้านะเวลา
ข้าวสาร
เวลาไปอย่างนี้เลย
พี่โอมาทำอะไรตรงนี้
มายืนดูตำมะม่วง
พี่โอ
มาจากฤดูที่ฉันเที่ยวครับ
ฝากกด report ด้วยนะ ฝากกด subscribe 2ทีนะคะ
เรารักทุกคนเท่ากัน
นู่นนู่นนู่นไปด้วย
พี่แพรกับพี่ไม้นะคะ
ก็ Hello World เหมือนกัน
สวัสดีโลกนะคะ ทาง Facebook Fanpage นะคะ ช่อง YouTube นะคะ IG ด้วยค่ะ ฝากทุกช่องทางเลยค่ะ
มี Pinterest ด้วยก็มีทุกอย่างโซเชียลมีเดีย
ได้เลย
แล้วก็พี่คนนะครับ
พี่นัทฝากเพจหน่อยพี่
ครับเพจเที่ยวว่าตายควายล้มนะครับ YouTube ก็ชื่อเดียวกันเลยครับ
ขาดใครอีกไหมขาดใครอีกไหม
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ฝากถึงผู้ประกอบการและฝากถึงผู้ประกอบการนะฮะชอบฝากจ้างพวกเราได้เป็นแพ็คได้เลย
ตอนนี้ช่องพวกเรารับสมัครสปอนเซอร์เป็นจำนวนมากนะคะรบกวนติดต่อมาได้เลย
เพจ
รับสมัคร
เพจเดียว สมมติเพจเดียว 50,000 ได้ทั้งหมดเนี่ย100,000
เป็นการขายเลยเหรอ
เป็นแพ็กเกจแล้ว
พูดเองนะ
อุ้ย
แล้วก็ครั้งทริปนี้ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดี
ใช่ครับ
Love Andaman
เมอร์ลินด้วยเมอร์ลินด้วย เมอร์ลิน ทุกคนสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายเจอกันใหม่ครั้งหน้านะบ๊ายบาย
ปิดให้เหรอ
ไม่งั้นไม่ได้จบนาที